อุ้ยมันเป็นเหมือนแบบหาดทรายเหรอแต่ว่า มันมีแบบขุยๆน้ำรอบๆด้วยมองข้างบนอย่างกับไคจูกำลังจะบุกแบบว่า ลงไม่ได้โดนลบแล้วเหรอเรามีด้านซ้าย โอ้โห เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MalakaiCatGame วันนี้ทุกท่านก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมกันอีกสัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับก็จะเอาพิกัดที่ท่านผู้ชมให้กันมานั่นแหละนะครับไปพาเที่ยวรอบโลกใครที่มีพิกัดอะไรที่น่าสนใจรอบโลกไปสุ่มมั่วๆที่ Google Street View ที่ไหนแล้วเจออะไรแปลกๆสามารถนำพิกัดมาโพสต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับคอมเมนต์ของใครที่น่าสนใจนะครับก็จะได้นำเที่ยวในสัปดาห์หน้าต่อไปเนาะโอเคอย่ามัวรอช้าเรามาดูกันที่พิกัดแรกของวันนี้เลยดีกว่านะครับพิกัดแรกของวันนี้นะครับจากคุณ username ไอ เจ สี่ แซด เค เจ็ด อี เอฟ หนึ่ง จี บอกว่าอาคารสี่โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลาปาคมนะครับผมไม่แนะนำให้พี่เอาไปดูใน Google Earth และพิกัดข่าวมากอีกแล้วเหรอเราทำพิกัดข่าวมากมาสองสัปดาห์แล้วนะครับก็ไปดูอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับมันเป็นจังได อะ พิกัด ลงไม่ได้โดนลบแล้วเหรอเรามีด้านซ้าย โอ้โห ผมจะโดนแบนไปเนี่ย ให้ดูแป๊บเดียวให้ดูแป๊บเดียวให้ดูแป๊บเดียวโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ เปิดด้วยพิกัดแบบนี้เลยโอเคโอเคใครอยากจะมาดูก็ search เลย อาคารสี่โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ตรงนี้นะครับโอเคตามสบาย <laughs> เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมาจากคุณแอปไทยหกห้าแปดสามบอกว่าพี่ครับพาไปดูโรงงานเชอร์โนบิลเกิดระเบิดลองย้อนเวลาไปหนึ่งเก้าแปดหกนะครับแล้วก็ให้พิกัดมาแล้วก็พิกัดมาใส่ก็ไปดูกันเลยเชอร์โนบิลเนี่ยนะครับที่พามาดูอีกครั้งหนึงก็เพราะว่าเรามาดูปีล่าสุดเนี่ยมันดูแบบว่า อ่ามีการพัฒนานะซึ่งไอ้โดมตรงนี้นะคือโดมที่เขาสร้างขึ้นมาปิดกัมมันตรังสีรั่วไหลนะเป็นแบบโดมเหล็กซีเมนต์ขนาดใหญ่เลยแหละแล้วน่าจะมีที่ Street View ลงไปดูได้จะเป็นอ่านี่มันมันใช่หรอวะเนี่ยนี่มันอ่าเศษซากเป็นแบบพิพิธภัณฑ์ไปแล้วตรงนี้สามารถเข้ามาเที่ยวได้แล้วนะครับเพราะว่าไอ้จุดที่มันเข้มข้นเนี่ยมันก็จางไปเยอะแล้วแต่ก็ยังมีนะยังมีกัมมันตภาพรังสีที่เข้มข้นอยู่เหมือนกันนะครับนี่คือภายในโดมที่เขากักเก็บไว้นะนี่ครับเขาสร้างโดมมาปิดตรงนี้ไว้เลยนะครับคือไอ้ข้างใต้เนี่ยนะครับที่มันระเบิดในคราวนั้นแล้วก็ ทำให้ทั้งเมืองเนี่ยนะครับปนเปื้อนไปด้วยกัมมันตภาพรังสีรุนแรงชาวเมืองอพยพกันเป็นเมืองร้างไปเลยนะตรงเนี้ยทำข้อมูลโดยละเอียดไปแล้วในพิกัดลึกลับเชอร์โนบิลนะครับใครที่อยากจะไปดูก็ตามไปดูได้เลยเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปดีกว่านะครับพิกัดต่อมาจากคุณโรบอก ซี เอ็น เจ็ด ไอ ยู นะครับบอกว่าพี่ไปสำรวจ Google Earth ครับเดี๋ยวผมให้พิกัดนะครับมันคืออะไรไม่รู้นะครับแล้วก็พิกัดมาใส่เข้าไปดูกัน เฮ้ยมองไกลๆน่าสนใจดีอุ้ยมันเป็นเหมือนแบบหาดทรายเหรอแต่ว่า มันมีแบบขุยๆน้ำรอบๆด้วยมองข้างบนอย่างกับไคจูกำลังจะบุกแบบว่า กำลังแบบกำลังจะบุกขึ้นเมืองอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะเออน่าสนใจว่ะหรือไม่ไอ้ตรงขาวๆข้างบนเนี่ยมันดูเหมือนเศษซากกระดูกหรือมันกำลังเคลื่อนที่อยู่เลยอ่ะ จะบอกว่านี่คือหลังของกอซิลล่าอะไรเงี้ยแล้วก็มโนไปประมาณนี้ก่อน <laughs> คิดว่าน่าจะเป็นเกาะหาดทรายอะไรสักอย่างหนึ่งมีเรือใกล้ๆที่สามารถ Street View ได้ไหมไม่ได้ด้วยเรามองตรงนี้นี่มีเกาะไหม มันมีเกาะริบๆตรงนู้นไหม อืมนั่นเหรอนั่นเหรอ น่าจะเป็นอันนั้นปะ น่าจะเป็นอันนั้นปะไม่ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่า อ่านี่อาจจะเป็นไคจูกอซิลล่ายักษ์กำลังเคลื่อนที่ขึ้นบกก็ได้นะครับนี่คือโรงเรียน บ้านนาหวายอ่ะประเทศไทยอย่างนั้นเหรอ อ๋อไคจูประเทศไทยวะ เราต้องมีจุดที่เราลงไปสามารถดูได้ดิ ตรงนี้แล้วกันนะ ถ้าอยู่ในประเทศไทยอาจจะเป็นพญานาคก็ได้นะ <laughs> ผมก็มโนไปเรื่อย มันน่าจะเป็นเกาะนะครับเกาะหาดทรายใจกลางบึงน้ำตรงนี้นะครับน่าจะเป็นเขตเขื่อนมา เป็นเอ่อเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ดูจากมุมนี้ก็สยองสยองดีเหมือนกันนะอาจจะเป็นไคจูประเทศไทยก็ได้ มโนไปก่อน โอเคพิกัดนี้ก็ประมาณนี้เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยพิกัดต่อมานะครับจากคุณ วชกรศูนย์สี่เห็นอะไรดำๆไม่รู้นะครับแล้วก็ให้พิกัดมา แล้วก็พิกัดมาใส่แล้วก็ไปดูกันเลยอะไรดำๆไม่รู้ ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่ เราก็ใช้ Street View ก็โดดลงไปเลย อะไรดำๆไม่รู้อ๋อเนี่ยเหรอเป็นความผิดพลาดของภาพที่ถ่าย ได้ไม่ดีเท่าที่ควรจึงทำให้ต้นไม้นะครับตรงนี้ขาด <laughs> ต้นไม้ขาดและเสาไฟก็ก็ขาดด้วยนะครับเราจะได้เห็นภาพพิศวงแบบนี้ใน Google Street View ที่เราถ่ายกันเองโดยใช้มือถือถ่ายหรือถ่ายไม่ดีพอก็จะเห็นหลุมดำที่อยู่ใจกลางภาพแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ แต่มองกี่ทีเนี่ยก็ยังแปลกตากับความผิดพลาดของต้นไม้ขาดแล้วเหมือนต้นไม้กำลังจะล้มเลยนะครับกับเสาไฟที่ ตั้งตั้งงาฝืนแรงโน้มถ่วง <laughs> โอเคนะครับพิกัดอันนี้ก็ประมาณนี้เราไปดูกันอย่างไวๆนะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปดีกว่าพิกัดสุดท้ายของวันนี้นะครับจากคุณ สี่ห้าสอง นะครับ พี่ผมเจอหัวเขียวๆอยู่ในสวนดอกไม้พี่สังเกตดูดีๆ เราก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัด มาใส่แล้วก็ไปดูกันเลยอะไรหัวเขียวๆอยู่ในสวนดอกไม้นะตอนนี้เราอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ครับบนถนนเส้นหนึ่งเราใช้ Street View ก็โดดไปที่สวนแห่งนี้ และจะมีสวนดอกไม้อยู่ตรงนี้นะครับให้เราสังเกตดีๆจะมีหัวเขียวๆ อันนั้นเหรอ มันคืออะไรวะ เราลองกระเถิบไปดูได้นี่กระเถิบปุ๊บ เราก็ยังดูไม่ออกอยู่ดีว่าไอ้หัวเขียวๆนี่คืออะไรก็อีกนิดนึงปุ๊บ เออมันคืออะไรวะตรงนี้แบบดูไปดูมาดูเหมือนมันมีหนวดอะคิดว่าน่าจะเป็นแบบว่าเอ่อ อ่าเขาวางแบบว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ไว้กลางแปลง ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับมันคืออะไรอาจจะเป็นหุ่นไล่กาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ดูไปดูมาก็แปลกตาดีเหมือนกันนะครับที่มีอะไรแบบนี้เขียนอยู่ในสวนดอกไม้ถ้าเกิดอันนี้อาจจะเป็นการถ่ายติดคู่ต้นไม้ก็ได้อะมโนไปเรื่อยนะครับเอาละครับขอจบไปกับภาพสวนดอกไม้สวยงามตัวนี้แล้วกันนะครับเป็นยังไงกันบ้างท่านผู้ชมครับกับการพาเที่ยวรอบโลกโดยใช้พิกัดที่ท่านผู้ชมให้กันมาใครมีอะไรก็ที่น่าสนใจก็จะเดินมาพบกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับ ก่อนจะจากลาไปช่วยกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับกระตุ้นอัลกอริทึมกันสักนิดนึง ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ